อ่ะพี่เพชรคะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้เห็นบอกว่าเมื่อวานนี้พี่โบเหมือนวันนี้พี่โบกออกงานเหมือนกันอะไรเงี้ยเหมือนกันค่ะแล้วบอกว่าก็ดูใจกับหนุ่มคนนั้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันค่ะ
อ่ะ ครับ อ๋อ ก็ดีครับก็ดีดีใจด้วย
อื
เรามี
ม
แต่เหมือน
โอกาสเคยเจอหนุ่มคนนั้นของพี่โบไหม
เหมือน
เคยเจอทีนึงตอนยังคบกับกับคุณโบอยู่อ่าไปเจอกันที่ร้านโฟลที่แถวแถวพหลโยธินโบเขาก็แนะนำให้รู้จักว่าเป็นรุ่นพี่เขาเออแต่ว่ามามากันหลายคน
อืม
ค่ะ
ก็เป็นเป็นแก๊งพี่ๆผู้ชายหมดเลย
เห็นเขาบอกว่าไฮโซ
ก็เรียกว่าเป็นพี่น้องกันมานานแล้วประมาณนั้น
ใช่ใช่เขาเห็นเขาบอกว่าเขารู้จักกันมาหลายปีแล้วอ่า
ตามที่เราเห็นตอนนั้นเขาเป็นยังไงบ้างคะเออ
เขาก็เป็นพี่อะครับเพราะว่าเพชรไปกับคุณโบแล้วพี่เขาก็มากับเพื่อนๆสี่ห้าคนโบเขาเจอเขาก็เข้าไปยกมือไหว้แล้วก็กอดกันก็คือแต่กอดทุกคนก็เหมือนกับแบบเป็นพี่ที่สนิทมากอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าเออตอนนั้นพี่เขายังบอกอยู่เลยว่าแบบเออถ้ามีเพื่อนๆสาวๆแนะนำให้เขาหน่อย
อืม อื
เออก็คือคือก็เป็นพี่ที่ที่เขารู้จักกันมานานแล้วก็สนิทกันมากแค่นั้น
ม
มันก็เลยมีข่าวเหมือนประมาณว่าพี่โบคบซ้อนตอนที่คบกับเรา
เอง
อ๋อ
อยู่เขาก็พูดคุยกับหนุ่มทหารคนนั้นอยู่อะค่ะพี่เพชร
อ๋อไม่หรอกเพชรว่าไม่หรอกก็คงคงจะเป็นอารมณ์เหมือนกับแบบว่าเอ่อช่วงที่ห่างกันกับคุณโบก็คงเป็นเพื่อนแล้วก็เหมือนคงโทรคุยกันแล้วก็ปลอบปลอบใจกันแล้วก็เข้าอกเข้าใจกันมากกว่า
บางคนบอกว่าคนนั้นเขาพี่คนนั้นเขาเป็นมือที่สามหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ที่สามหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าก็
อ๋อไม่หรอกไม่หรอกคุณโบเขาก็ไม่ใช่คนอย่างนั้นอยู่แล้วโดยส่วนตัวคุณโบเขาก็เป็นเป็นคนที่แบบว่าคบใครเขาก็คบทีละคนอยู่แล้ว
อื
เออแล้วก็คงคงจะเป็นจังหวะที่เหงาอ่ะ
ม ค่ะ
เออแล้วก็พอดีมีพี่คนนี้ที่เป็นเพื่อนคุยด้วย
อืม
ก็เลยคงทำให้เอ่อเกิดความรู้สึกดีๆจากจากที่สนิทกันมาหลายปีคือถ้าบอกจริงๆพี่พี่ชื่ออะไรนะ
พี่แบงค์
พี่แบงค์
พี่แบงค์เออ
เป็นทหาร
คือคือพี่แบงค์เนี่ยก็รู้จักกับคุณโบมาก่อนเพชรอีกแล้วก็สนิทกันมากกว่าเพชรเพราะฉะนั้นการที่เขาจะพัฒนาเป็นมากกว่าพี่น้องขึ้นมาเพชรว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องยาก
อืมเราไม่ได้
เขาโอเคไหมในสายตา
ใช่
ก็คงโอเคนะครับถ้าไม่โอเคคุณโบก็คงคงไม่ไม่เริ่มเรียนรู้ด้วย
อื
เออแต่เท่าเท่าที่ได้ยินมาพี่แบงค์เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งเออแต่ว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวจริงๆว่าเป็นเป็นใครแบบไหน
ม
ตอนนี้พี่เพชรยังมีความเป็นห่วงอะไรพี่โบอยู่บ้างไหมครับตอนนี้
ก็ สำหรับคุณโบคงไม่ได้ห่วงอะไรมากแล้วครับเพราะว่าหนึ่งคือคุณโบเขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็มีคนดีๆมาคอยดูแลมาคอยเป็นกำลังใจให้ห่วงอาชีพมากกว่าเพราะยังเด็ก
อื
เออ
มแล้วมี
ยังมีการติดต่อมาหาโบอย่างนี้ไหมครับ
ยังไปเจอน้องอาชิอยู่
ก็ไม่ได้โทรหาหรอกครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันคงแปลกๆอยู่ๆโทรไปหาลูก
อืม
เออแล้วก็จริงๆคุณฟลุ๊กเขาก็ทำหน้าที่ของคุณพ่อได้ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วถ้ามีพี่แบงค์อีกคนที่มาทำหน้าที่ของเอ่อ เพื่อนของคุณแม่
อืม
ก็น้องก็คงจะจะเหมือนกับ เอ่อได้ได้ความเห็นทั้งสองข้างแล้วก็คงคงเป็นเด็กเด็กที่ไม่ขาดความอบอุ่นละ
ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้ก็คือขาดการติดต่อกันไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมแล้วกับพี่เพชรล่ะคะตอนนี้หัวใจเป็นยังไงบ้าง
หัวใจว่างครับว่างสนิทไม่มีใครมายุ่งกับผมหรอกครับ
มี ใครเข้ามาศึกษาดูใจบ้างหรือยังยัง
ไม่มีไม่มีเลยเพราะว่า
มีชะแวบชะแวบเข้ามาบ้างไหมคะ
ชแวบชแวบไม่มีเลย
อืมเพราะอะไรพี่เพชร
เออก็มีมีคุยคุยเหมือนก็เจอแล้วก็คุยแต่เขาก็กลัว
อื
เขากลัวอะไร
เขากลัวอะไร
เขากลัว
อะคะ
คะ กลัวภาพลักษณ์พี่เพชรหรือเปล่า
กลัว ใช่เขากลัวจากข่าวที่แบบลงไปว่าเราเป็นคนแบบ โลกส่วนตัวสูงเป็นคนที่ไม่ค่อยเอาอกเอาใจเป็นคนที่
อืม
กระด้างอะไรอย่างเงี้ยไม่โรแมนติกก็มีเหมือนกัน
และชีวิตจริงเป็นอย่างนั้นไหมคะพี่เพชร
ก็ถ้าอยากรู้ก็ต้องคบดูครับ
อ้า
เอออ่ะอ่ะโก
ก็เปิดจริงๆไม่ได้ปิดเออก็เปิด
เออ แต่ไม่ได้เข็ดความรักอะไรอย่างงี้ครั้งเก่าเนาะ
ไม่ได้เข็ดความรัก
ความรักมันมัน มันต้องอยู่กับเราอะความรักมันทำให้ชีวิตมันมีความสุขมันเติมเต็มส่วนที่ขาดเพราะฉะนั้นคำว่าเข็ดคงคงไม่เข็ดหรอกต่อให้แบบ
เออ
ความรักที่ผ่านมาจะดีไม่ดีเราก็ ต้องลืมมันไปแล้วก็เริ่มใหม่แค่นั้นเอง
พี่เพชรซีเรียสไหมครับที่แบบเหมือนประมาณพี่โบเขาเปิดตัวคบกันเร็วทั้งที่เพิ่งเลิกกับเราไป
ไม่ซีเรียสเลย ไม่ซีเรียสดีใจดีใจจริงๆอ่ะคำว่ารักมันไม่มีนิยามหรอกว่าจะต้องคบกันกี่ปีถึงจะเรียกว่าแฟนหรือว่าต้องเลิกกับคนนี้แล้วถึงจะ
ค่ะ
นานแค่ไหนถึงจะเริ่มคนใหม่ได้จริงๆการที่เราเลิกกับคนคนหนึ่งแล้วไปเจอคนคนใหม่ในวันรุ่งขึ้นเลยแล้วก็เป็นคนที่ดีที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุขเติมเต็มสิ่งที่เราขาดผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ
อืม เออ
เพราะที่สุดท้ายแล้วคนที่จะทุกข์จะสุขก็คือตัวเอง
อืม
เออ
อย่าไปแคร์เสียงคนรอบข้างมากผมดีใจกับเขาด้วยจริงๆ
อืม